สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพามาดูวิธีการทำความสะอาดบล็อกโคลีค่ะบล็อกโคลีก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากๆนะ วิตามินหลากหลายชนิดรวมอยู่ในบล็อกโคลีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียม แคลเซียม และที่สำคัญนะคะบล็อกโคลีมีวิตามินซีสูงมากๆค่ะ สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็บำรุงผิวพรรณด้วยค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะพามาดูค่ะ วิธีการทำความสะอาดบล็อกโคลีนะคะ ที่เราซื้อมานะ เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าบล็อกโคลีก็มีลักษณะเป็นหัวแบบนี้ สิ่งสกปรกหรือว่าไข่นอนไข่แมลงต่างๆ ก็อาจจะสะสมอยู่ที่หัวของบล็อกโคลีได้นะคะต่ายก็จะมาแนะนำวิธีการล้างบล็อกโคลีให้สะอาดค่ะ เราจะได้นำไปรับประทานอย่างปลอดภัย เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็ต้องตัดบล็อกโคลีออกเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตามภาพนี้เลยนะคะ ตัดออกมาแบบนี้เพื่อที่จะสะดวกในการล้างค่ะทุกคน ที่เราต้องตัดออกมาแบบนี้นะคะ จะทำให้การล้างของเรานั้นง่ายขึ้นค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เป็นชิ้นๆนะ เนี่ยค่ะ สิ่งสกปรกก็มักจะฝังตัวอยู่บริเวณหัวตรงนี้ล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ตัวช่วยค่ะ วันนี้นะคะ ต่ายก็จะใช้เป็นเกลือค่ะ เกลือที่เราใช้ปรุงอาหารเนี่ยแหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ เทลงมาบนฝ่ามือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผสมลงไปในน้ำที่เราแช่บรอกโคลีได้เลยค่ะ เกลือเขาจะสามารถช่วยล้างสารพิษที่อยู่ในบรอกโคลีได้ค่ะ เพราะบางทีผักที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าเขามีการใช้สารพิษหรือเปล่า เราก็ใช้เกลือในการล้างค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีเบกกิ้งโซดานะคะ ก็สามารถใช้เบกกิ้งโซดามาช่วยล้างสารพิษได้ค่ะ และตัวต่อมานะคะ ถือว่าเป็นตัวที่มีความสำคัญมากๆในการล้างบรอกโคลีค่ะ นั่นก็คือแป้งมันค่ะทุกคน แป้งมันเอามาใช้ในการดูดซับสิ่งสกปรกที่อาจจะฝังอยู่ในหัวของบรอกโคลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่นอนไข่แมลง หรือเศษดำๆต่างๆ พวกเศษฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แป้งมันจะช่วยดูดซับได้ดีมากๆค่ะ วิธีการนะคะก็ให้เทแป้งมันลงบนฝ่ามือเล็กน้อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ หลังจากนั้นก็ผสมกับน้ำเปล่าที่เราใช้แช่บรอกโคลีได้เลยค่ะ เมื่อเทลงไปแล้วนะคะ เราก็แช่บรอกโคลีอยู่ในน้ำที่มีส่วนผสมของแป้งมันแบบนี้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ เมื่อครบเวลา สิบ นาที เราก็นำไปล้างในน้ำสะอาดอีก สองถึงสาม รอบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างน้ำสะอาดอีกสัก สองถึงสาม รอบนะคะ นี่ค่ะ ต่ายก็จะให้ดูนะคะว่าเศษฝุ่นเศษดำๆไข่หนอนไข่แมลงต่างๆก็จะหลุดออกมาจากบล็อกโคลีที่เราล้างแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่มีการแช่ด้วยแป้งมันแบบนี้เนี่ย พวกเศษดำๆสิ่งสกปรกเหล่านี้ก็อาจจะไปอยู่ในมื้ออาหารที่เราทำก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ ต่ายก็มาแชร์ขั้นตอนการล้างบล็อกโคลีให้สะอาดนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้รับประโยชน์จากบล็อกโคลีแบบเต็มๆนะ ก็อย่าลืมนำไปทำกันนะคะ ล้างผักให้สะอาดเราก็จะได้ทานอย่างปลอดภัยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ